ประเด็นคำถามต่อมาครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่จะถึงนี้ ผู้สมัครจะกินเลี้ยงกับญาติญาติได้หรือไม่ สำหรับคำถามประเด็นนี้นะครับ ช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็น ผู้สมัครเองนะครับหรือญาติญาตินะครับ ก็จะมีกิจกรรมอาจจะทานข้าวร่วมกันในครอบครัวหรือเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเป็นคนสนิทกันนะครับก็สามารถทำได้ตามปกติประเพณีนะครับ ขออย่างเดียวว่าอย่ามีลักษณะเป็นการจัดเลี้ยงนะครับ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั่วๆไปเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้กับตนเองนะครับดังนั้นกรณีที่มีเทศกาลไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์หรืองาน ปีใหม่หรือกิจกรรมอื่นๆนะครับถ้าเรา ดำเนินการในฐานะเป็นญาติคนสนิทคนในครอบครัวก็ดำเนินการได้ตามปกติครับนะครับการกินเลี้ยงกันก็มีการต่างคนต่างออกค่าใช้จ่ายร่วมกันนะครับกรณีอย่างนี้นะครับสามารถดำเนินการได้เพียงแต่ว่าอย่ามีพฤติการในการจัดเลี้ยงนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้กับตนเองซึ่งเป็นการเลี้ยงบุคคลทั่วๆไปซึ่งไม่ใช่ญาติตัวเองนะครับเลี้ยงประชาชนอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงนะครับ